ลูกไส้เอามา
มือหนวดเด้นี่
โอ้ยปวดจอยอีหลี
มือหนวดเด้นี่ มือหนวดเด้นี่
ทำไมห้องยังติดใจห้องติดใจ
เจ็บบ่จ้า
โอ๊ยทำไมมึงบ่นเนาะลูกตีรถแตก กูศูนย์
<laughs> คีไปรอได้ดิ
หมู่บ้านเขาก็เลยเว้าอีหยังค่าตะเบินรถ
เออ เออเป็นอย่างคือเบิ่นฮะ
ไม่หลุดเข้าไปหลุด
อย่าเบาหลายมันจะถือโลกจะบอก
เบิ้ลนี่เสียงเล่นบอล
บ่เด้
เบิ้ลนี่เสียงเล่นรถแน่หรือว่าหันได้นี่
แล้วเป็นอย่างคือแนมเบิ่งทอบัดนี้เอ้า
เออบ่หันได้รถแน่หรือเบิ้ลนี่ไม่ได้เสียง
มันมันมันเป็นอย่างคือแนมเบิ่งทอน่ะ
เห็นไรแล้วเสียงดังๆสิจะมาบ่เร็วเด้นี่แต่เสียงเบิ้ลซื่อ
เออ
บอดส่งจ่อยลงอีเดียเนาะ เอี่ยวน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ย เจ็บบ่จ้าเจ็บบ่
ฤดูกาล ฤดูกาลหน้างานเยอะไหมคะว่าซั่น ก็สิเดือนละสิบกว่างานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่หน่อยบ่หลายจ้าพอดี
ตอนนี้มันก็บ่ทันได้ฮู้ดอกว่ามันสิหลายสิน้อยส่ำใดน่ะแต่ว่าที่แน่ๆมันก็สิมีอยู่แล้วเดือนละสิบกว่า
บอดผู้หน่อยหลายประกาศลงแห้งหลายพี่น้องเอ้ย
เออ แม่จะไปนวดให้ลูกพะนะ อ๋อได้ได้ได้ โอ้หนูก็ยังบ่ได้เบิ่งข้อความถ้าผู้ใดบ่ได้เป็นหมู่ในอัน ในเฟซมันก็บ่เด้งเด้จ้าข้อความน่ะบางเทื่อ แต่ผู้เป็นหมู่แท้ๆลางเทื่ออั่นทักมามันหลายๆมันซ้อนๆกันเนาะมันก็บ่ได้เห็น
มันเบิ่งบ่เบิด
เออ นี่เลิศบ่ บอดลุยกับบอดเด บอดลุยกับบอดเด บ่ทันได้ไปเบิ่งไลฟ์สดย้อนหลังเบิดทั่วอยู่
โลโก้เฮาสิได้ใหม่แล้วเด้ไอ้พง
แบบใดแบบอีเดนบ่
เฮาสิได้โลโก้ใหม่แล้วเด้
ดีดี
บอดอันสั่งประกวดพุ่นเด้
อืม
อาจารย์สติ๊กเกอร์เขาก็จะว่าสั่งตีมาติดรถเขาหาโลโก้
บ่ทันได้สั่งให้น้องก้อยสั่ง
แม่น
หาโลโก้เลย
บอกน้องก้อยแล้ว ถ้าเอาโลโก้ใหม่
ถ้าเอาโลโก้ใหม่
หาโลโก้ใหม่เลย
ลูกถูกบอลเลย
อืม แต่ว่าจะเป็นอย่าง
เจ็บบ่จ้ะ
บ่ มือหนวดทำได้ไหม
เป็นอยู่บ่มินิบัส ถ้าเป็นอยู่บ่มินิบัส
งานก็เข้ารัวๆนะคะทุกคนแค่เราไม่ได้แบบ
คือดอกไปอยู่
เจ้าเจ้าคือบ่ลองเบิ่งอ้ายถ้ามินิบัสได้ไปนอนนำกันเด้
แต่ร้องอะไรมือนั่นเนี่ยพ่เห็นบ่
เอารถตู้กับไปส่งก็จะไว้มานอนพี่กันเราตัวไก่กันนึง
เขาร้องแล้วมือนั่นเด้ก็มือสิไปบ้านนั่นบ้านบอดเด้
เอามันบ่ได้ชินซื่อๆดอก มันขับง่ายอยู่ ใหญ่ก็สินั่งหน้าแล้วก็สิบ่ได้วิน
โอเคมันก็เก็บมันใส่รถให้เจ้า
อืม
ข่อยได้เบิดล่ะข่อยว่าข่อยขับคันใดข่อยได้เบิด
อืมห้องไปแท่งตัวมือเลย
ที่แรกนึกว่านึกที่แรกเว้ากันว่าว่าเฮาไปขับรถมินิบัสดูเด้ผู้ใดสิมาขับหกล้อบ่มีไผมาขับหกล้อ
นี่สิครับหกล้อ
อ่า
บ่มีไผมาขับหกล้อ
ไม่คิดว่าเขาไปไหนแบบหกหล่ออะไร ก็ขูดตั้งแต่มือแรกแล้วหกหล่อมาก
เออเลิศ
แล้วไปไปขูด ไปไป
อยู่บ้านสวนน่ะ
เออไม่รู้ว่า
แต่ว่าอยู่เอาไฟขาวมันไปใส่
เราไปขูดตั้งแต่มือแรกคุณแล้วบอลเราเสื้อไผ่
มีคนใหญ่กว่าของนี้
ไม่ฟ้องเกิดอะไร
มันใกล้ใหญ่กว่ามินิบัส
แต่ว่าอัน แต่ว่าบ้านป้าเฮาก็ดีอยู่ดอกมันมีหม่องจอดหกล้อย่างไปเอา
เออมันหนามันกว้างกว่า ขนาดมันกว้างกว่ามินิบัสมินิบัสมันหน่อยกว่าได้มันบอก
จอดไว้ถนนแม่บอดแล้วหนูก็ย่างเข้าไปนอนเอานะ
อืม
หายาก
เมื่อใครอันอยู่บอดเราก็ซื้อ ไว้ถือค่ะ
เอามีอะไร
อิหยังก่อน ซื้ออิหยังก่อน
ซื้อบ้านนะมันบ่มีหม่องจอดหกล้อนะมันลำบาก
เออเออ
ก็เลยได้ไปจอดนั่นพอดีดอกเนี้ยมันเฮาก็ย่างเข้าไป
เออเออแม่น
จ้าพวกหนูก็ได้ไปนอนนั่นพอดี
แต่มันก็ดีแล้วเนาะมันมีหม่องจอดพอดี
แม่มองจอดนี่ครับ
แม่นดีคักตั้งสี่เลนพุ่นเนาะ
จอดได้สบายแล้วครับ
มันจอดได้สำบายแต่เราก็ย่างเข้ามาเอา
ไม่ยังไกลนะ
แม่นหนูก็ย่างเอา
มันตัวใดอยู่มันกว้าง
มันเลิศ
มันลงตู่แล้ว หกล้อดีละ
เลิศ
เรื่อย
มันบ่มีไปเขา
แต่ว่าเนี่ยที่ไหนกับพ่อโอ้ขี่รถมาส่งมาก่อนครับเจ้าก็เข็น
ป๊าดบ่ได้ไปบ้านหลังนั้นเป็นปีแล้ว
ครับครับ
อีดีแล้วบอด
มาปาอันทิ่มคักแท้ติ
บ่แต่ว่ายังห้องละบาดสิเคลียร์กันจังได
เดี๋ยวว่าสิไปจ๊ะเอ๋จักมื้ออยู่ว่าสิอั่น จ๊ะเอ๋จักมื้ออยู่ ว่าสิไปบ่ได้ไปจักเทื่อ
โอ้เบิ่งงานเพิ่นเนี่ยหลายให้จักสิเฮ็ดหยังก่อนแต่ละมื้อ
ว่าง
ว่าสิการไปขับ
คิดฮอดตลาดบ้านฟ้านะแนวกินมันแซ่บ
มันเดินทางไปได้หลับแล้วเขาไปลงของ
โอ้อีหลีหนูไป
แนวกินมันหลายแนวกินมีแต่แนวแซ่บๆ
ไปบ้านเขาไปได้หลับ เออ นั่นก็ตีกันไปพร้อม
โอ้ยมันนานมาแท้เนาะอีพ่อเอ้ยแนวกินเย็นเบิดล่ะ
เขาต้องไปลงของ
โอ้ยจักจี้ นี่
มันแนวอื่นบ่
มอง มองนี้จักจี้แต่ว่ามองนี้ได้อยู่
เออ
อ้าวอย่า
จำไปว่า มาส่วนเรานี่มาสิได้
เอามีคือกัน
วันนี้ได้อยู่แต่ว่ากลางหลังนี่จักจี้
แล้วว่าไม่มีไผดมเจ้าเทียบบ่น้ำมันนี่ก็เลยว่า
นี่มือบอลนี่ทำทามาเฮ็ดจังซี่บ่ได้เด้ไก่คอมิ่งนี่
เออว่าเป็นอย่างนี้มิ่งเออว่าเป็นอย่าง
มือนั่นนาริตาเล่นนาริตา น้ำมิงยอมแพ้
แต่ว่าพญาโอนี่จะมาตายค่ะเนี่ยเขาเขาไปสู้รอนนี่ซักดินซักตายคนนั้น
ฮู้ว่าล่ะนักขี่กระเดี่ยมแม่งได้เฮ็ดนาริตา
พอผู้ชายนี่จะได้กระเดียม
ซักตายไปนู้นนะ
คิดถึงจังเลยลูกอ้าวคิดถึงก็มาหาสิแม่
อืม
เออ
ไปไหนล่ะลูกแม่อยู่เมืองนอกเถอะสนะ
ที่หลังกันจะข้างกันกินหอดด้วยกันละพอเห็นโดนละ
เอ้า เอาเอา
จะความของนาริตาอีก
ทำไมที่นี่มันมืดอ่ะทำไมแม่อยู่ตรงไหนทำไมมันสว่างอ่ะ อ่า มันคนละเวลาเนาะ
สาวเต้นนะนะเต้นเป็นคัก
อันเมื่อนั้นแม่บอดเพิ่นมาสอนหนูไหมน้ำมิงนอนกับใครอะสัน
เต้นเป็นคักเป็นแน่ทาเต้นเพิ่น
นอนกับน้าพงน้าพงกับน้ามิงเป็นแฟนกันเหรอสัน
เออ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 
น้าพงคนไหนเพิ่นว่า
ร่างเลย
เออ
มันเว้าเปลี่ยนคักอีหลีเด้มันฉลาดคัก
มันฉลาดมันจักเบิด
เพิ่นมาเล่นอยู่ในห้องน้ำ
จะเข้า
เพิ่นมาปูฮอดที่นอนนำพุ่นเด้อเฮาปูที่นอนที่นอนเฮ็ดอีหยังอืม
โตเกียวก็กำลังเรียนรู้ได้ทำนี่ กำลังอยากเบาอยากหยัง
ก็ยังว่าอันขึ้นหลังหน้า
หมู่บ้านนี่เด้ไปเรียนอันฮาร์เบอร์แลนด์
น้อง
แม่เกียวเหนื่อยแล้วหิวหม่ำๆมันมาเป็นคำว่าอ๋อเดี๋ยวหน่อยซันเนี่ยมันเป็นเป็นความเคยแถว
อืม
จริงๆว่าเปลี่ยนค่ะ
แม่นครับ
แม่แม่ครับเกียวเหนื่อยแล้วหิวหม่ำๆ แต่ว่าคันกูหิวกูก็สิกินตอนนี้
อืม
กูอยากเมื่อกูก็สิเมื่อตอนนี้มันเป็นสั้น อันนี้อัน ตาโลดไปไหนแล้วอะ
เออ
ตาตาโลดไป ตาโลดไปครัวลูกแหมเผื่อไม่ได้เลยนะตาโลดเนี่ย
โตเกียวซีมักเล่นกับตาโลด
เอา บังเอามันมันจะเอาคำบอกมาได้ใส่เอานี่บอกเป็นปะนะเนาะ เผื่อไม่ได้เลยนะตาโลดเนี่ย
เออเออเออ
ไม่เป็นข้าวหมดได้ก่อนที่บอกทำเลย
อืมมันเป็นคำบอกของเด็กหน่อยสองขวบนะ
เอามาโทรศัพท์ เอาปอไปรีวิวไป
เอาไปเลยเบิ่ง
เอารีวิวแล้วไปสั่ง
ไม่ยังเหมือนกัน
เราไปเข้าห้องน้ำว่าว่าเราไปเข้าห้องน้ำ
ย่างไก่เจตองอยู่ในห้อง เจต้องทำอะไรอ่ะ
อีหลี แล้วเว้าเบิด
โตเกียว
เออ
ผู้ใดเล่นน้ำเพิ่นนี่
โตเกียวย่าคนบอกไปแล้วสั่งก็สั่งได้โตเกียว
เออเป็นทางนี้เลย
ถ้าถ้าได้ลืมแล้วเพิ่นสิเล่นน้ำเบิด
รีวิวแล้วไปใส่คือว่าเอากระเป๋ามา
ไอ้เนี่ยแต่บ่ลืมถ้าบ่ลืมทรงยาก แต่ว่านาริตาเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นรู้จักความแล้ว
อืม
เพิ่นมาเล่นน้ำแล้วนะมาสอมาถามเฮา น้ามิงจะอยู่กี่วันน้ามิงจะกลับวันไหนอะนะ กลับที่บ้านเราเหรอซั่นสิรู้จักเด้ล่ะบอด
อืม
อืม ว่าเฮามาเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ
คุณครูบอกยังไงเพิ่นสิมาบอกเด้เพิ่นสิรู้จักความเบิด
อืม
บัดเมื่อเมื่อไปเมื่อนั้นน่ะ
ได้ฮู้
ฝนมันตกเนาะรถมันติด มันติดเกินเหตุนะไปหาโรงเรียนซะ
ถ้านวดนี่มันก็สิผ่อนคลายเลยเนาะแต่ว่าหนูบ่มักนวด
ป้าพวกป้าพรุ่งนี้ต้องไปส่งหนูแต่เช้าหน่อยนะ คุณครูบอกว่า หนูต้องไปให้ให้เช้ากว่านี้เพราะว่าหนูจะไม่ทันร้องเพลงชาติ
อืม อืม
จากว่า บ้านนี้แม่ไปเมืองนอกบ้านนี้บางเทื่ออันมันว่ามีสัญญาณเน็ตมันก็บ่ได้เบิ่งอัน แอปของครูนะ
จ้ะ
แม่โทรหา แม่ดูข้อความคุณครูหน่อยนะ
<laughs> บอกแม่น่ะ
เออเพราะว่ามันบ่มีเน็ตนะสิเบิ่งประจำแม่นบ่บัดนี้ไปฮอดพุ่นบัดนี้บางเทื่อมันบ่มีเน็ต
โอ้คือบอกมาเปิดพัดลม
อืม
สาย
เขาไม่เขาโทรศัพท์ว่าดังแห้งเขาดู
เปิดเนี่ยจะคือบ่เปิด
แม่นมันหนังแฮงเขา
อ๋อ
มันต้องเอาตัวน้อย
พี่น้องเขาอันเขากลุ่มเด้อลิเกเด้อ
มาครบทีมเด้พี่น้องมือปีเลยไอ้รอบนี้
ใช่
มาเบิดเอารวด
ครบทีมแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าก็ซ้อมละครเพลงต่อเลย นั่นน่ะยุ้มข้อมู
เออหนูได้ยินแต่เบิ่งในคลิปเอ้ยเบิ่งในที่ว่าบอดเว้านะ ว่าลูกชายข่อยไปยุ้มหมู่พี่น้องน่ะแหมว่าเพิ่นส่งเป็นภาษาอังกฤษได้ติบอด
ไม่อัน
อ๋อโอ้แอปโรงเรียน
ไปหาบ ไปหาบเอาเอาเอานี่นะแอปโรงเรียนนี่
อืม
เป็นแอปของโรงเรียน
มันเป็นภาษาอังกฤษไปเลยเนาะ
เมียนจ้าเนาะก็แปลเป็นภาษาไทยนะเนี่ยไง
อืม บอดอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังเนี่ย
ใส่ เอาประโยคไหน
นี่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 
Meet time up
ขอเรียก
what
อัปเดต ป่ะ
Meet time was update
เออ
บางเทื่อก็อ่านออกอยู่แต่ว่าแปลบ่ได้บางเทื่อ
อ่านได้อยู่แต่ว่าแปลบ่ได้คือมิ่งนี่ล่ะ
แม่น คอมเมนต์
ยุงหลาย
ก็มันยุ่งหลายค่ะอีเด
ป๊าดกูซื้อไปซื้ออาหารปลานี่ฮอดใดเนาะ
จัก
ฮอดกรุงเทพบ่
ไหนใครเข้ากลุ่มแล้วคะ เออเออเออนี่แหละเลิศ เออนี่แหละ
ทานเฮานวด ถ้านอนนี่มันก็สิไหลเวลาสาหัว
เออเออเออ
เจ้าก็สิเฮ็ด
แต่ว่ามักอันร้านสาผมร้านใดที่เขานวดหัวให้นั่นนี่มันเลิศเอง
แม่น มิ่งไปอั่นอยู่นำร้านเสริมสวยเพิ่นสามเดือนเพิ่นก็ให้หนูนวดจั่งซี้ล่ะ
อืม เลิศ ทุกคนรีบเข้ากลุ่มนะคะมาให้กำลังใจทีมงานเยอะๆนะ นี่
เบิ่งบอดขาวหลายจนแดงเบิด
เอ้าอันน้ำท่วมอยู่ไสนี่
อยู่ทางน่านทางใช้ทางอันเหนือจ้ะ
อ๋อทางเหนือบ่ อู้แต่ว่าน้ำท่วมทางเหนือนี่เป็นตาย้านเด้อ
อันสะพานอันนี้ยังขาด
มันเป็นน้ำป่าไหลหลากอ่ะแล้วแบบ
ที่เอ่อที่น้องไอ้ <coughs> น้องมันแม่นแท้หรือผู้ใดแช่ ที่ว่าอันสะพานไอ้ถนนขาดเลยเด้ไอ้โอดถนน ถนนลาดยางเฮานี่แหม
ตาย้าน
โอ้ยตีโตนชาวบ้าน
เป็นสันตัวทางของสุปีแบบ
เลขลาวออกแล้วติ
บ่ได้ซื้อจักเดียวบอดเล็กแล้ว มีแต่หยอดไทยไว้อันมื้อไปนอนบ้านบอดฝันว่าฝันว่าอันเด็กน้อยสองคนเล่นน้ำแต่ว่าเบิ่งแล้วบ่แม่นโตเกียวนาริตะบ้านเลขที่เก้าเก้าบ่พากันซื้อสองเก้า
เออ
ไปซื้อแต่เก้าเก้าไอ้ผมฝัน
เออ
ผู้ใดก็ซื้อเก้าเก้าแม่ผู้อิหยังก็ซื้อเก้าเก้า
อืม
บัดนี้ป้าเจียวเว้าป้าเจียวฟังป้าเจียวเลยลงไปซื้ออันลอตเตอรี่มาจ้ะ
อืม
เราเลยผัดได้หาเก้าเก้า เราผัดบ่ได้หยิบสองเก้าเก้ามันออกสามตัวท้ายสองเก้าเก้า
อืม
เราผัดได้หาเก้าเก้าก็ยังวางมันเนาะเสียดายค่ะ แต่พุ่นมากกับพันได้จับปากกาพันได้ซื้อ อุ๊ยบ่ บ่รู้สึกว่า
อืม
คือจังเอ็น
ใช่
เฮาอันยืนโดนนั่งโดนจังซี้ มันสิฟู
อื้อ ยุง แม่ไปไหนพ่อ
ไม่รู้แม่ไปไหน
เออหนูมาหนูว่าได้เห็นแม่อยู่ บ่ไหวแล้วเป็นว่า
เออเปิดรถเปิดรถจอหันไปทางคุณ อ่ะอยู่ไหนอ่ะ รออะไร สารอาหารเต็มโต๊ะอยู่ พี่แม่
ความรอเลยความรอก่อน ความรอก่อน
พร้อมรออะไรเนี่ยอีกนานไหม ไปสั่งอะไร
ป่าหนูนาแล้วก็ อะไรนะ ผัดเผ็ดหมูป่าหนูนาแล้วก็ต้มยำไก่ป่า
เคยเห็นไหมเนี่ย
แล้วให้เขารีบมาตั้งทำไม
ไม่แม่เอามาให้ นี่มือนวดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนวดขายหน่อยนะ
<laughs> มือนั่นเพิ่นบอกไอ้ว่านวดขาหอดบ่ได้นวดจักอย่างหยัง
นวดขาเนี่ยจะให้นวดให้อยู่เนี่ย หลังเสร็จแล้วเนี่ยจะให้นวดขาให้นะ
นี่จะนวดเท้า
เอาขากับเท้าคนละอันเด้
ความความความอาจารย์ความไม่ก่อน
โอ้น่ากินเต็มตัวยังอยากไปซื้ออยู่
เราอยากกินแนวนั้นเด้ เราอยากกินผัดเผ็ดหมูป่า
อืม เป็นอาหารป่า
ไปเบิ่งอันว่ามีผู้ใดย่างไปเบิ่งทีมงานเนาะว่ากันเฮ็ดหยังกันเนาะทีมงาน
ไปเด้อไปสิไปซื้อน้ำชาก็ได้เด้อ ใครจะไปซื้อน้ำชาไปเลยนะจ๊ะให้เดียสองลังจ้ะ เบอร์ติงลิงนะ
ลิง
อืม ให้ทิปหนึ่งพัน ขอบคุณค่ะแม่ ให้ทิปผู้เดียวละหนึ่งพัน อยากให้นวดให้บักลา อ๋อเดี๋ยวบักลาก็มาชอบอาหารป่า
โอ้ยยุงกัดอืม
คือลุง ป้าหาพันกลัวว่าจะมานั่งเบิ่งหมู่ข่อยนวดให้กัน
มีเว้านิทานให้เพิ่นฟังแม่บอด
เออเออบางบางสิไว้ท่านให้ฟัง
<laughs> เว้านิทานเรื่องไปเมืองนอก
เดี๋ยวได้คิดหากัน คิดหาแนวบอกกัน โอ้ย อันโอ้ยเดี๋ยวเขาจะหาเขาจะกินข้าวเขาจะกินบ่แซ่บ มันมีแจ็คพอตอยู่
หัวถ่าละ
มีแจ็คพอตอยู่มือแรกเลยขึ้นเครื่องเลย แจ็คพอตบักคัก
แต่ว่าหนูเกิดมาหนูบ่เคยขี่เครื่องบิน
อันนั้นวงสะท้อนไปเป็นสี่ตัว ขาเครื่องบินตัวเครื่องอ่ะตัวขากลับแมนบอบอสเอเป็นคนจองตั๋วให้ใช่ไหมแล้วทีนี้
อืม
เราไปเช็ค เช็คแอนอินกลับนะจากสวีเดนสต็อกโฮล์ม
อืม
แต่ว่ามันต้องมาต่อเครื่องอยู่ดูไบ บัดที่นี่ สวีเดนมาต่อเครื่องที่ดูไบ จากสวีเดนสต็อกโฮล์มมาดูไบนั่น มันก็เลือกที่นั่งได้ เราไปซื้อที่นั่งเพิ่มประมาณว่า เราไปเลือกอ่าที่นั่งที่มันแบบ เออส่วนตัว สบายสบายขึ้นเพราะว่าเท่านางหกชั่วโมงกว่าเนาะ บัดที่นี่ ก็ให้มาดามไก่ไปอันติดต่อเคาน์เตอร์ให้ก็บอกว่าฉันสิเลือกที่นั่งได้บ่
อืม
เออก็พอดีว่าเออที่นั่งมันก็ยังเหลือเขาก็เลือกได้บ่ ก็เลือกเลือกเลือก บัดที่นี่ก็เลยไปเบิ่งตั๋วอัน ตั๋วจากดูไบมาอัน มาประเทศไทยเฮานี่ สุวรรณภูมิปะนี่
รีบจบดาว
บัดนี้พี่ก็ได้เออ
เออว่าอยู่
บัดที่นี่ ก็เลยว่าเอ้า มันสิออกตั๋วให้สองใบเนาะมันสิต่อเครื่องให้อัตโนมัติเนาะ
อืม
เขาบ่ต้องไปโหลดกระเป๋าไปหยังอีกก็คือเขาก็ไปตามมันนี่ มาที่นี่ จากสต็อกโฮล์มมา ดูไบมันก็นั่งข้างกัน
อืม
บาทที่นี่จากดูไบมากรุงเทพ นั่งคนละหม่อง สี่คนวินเนอร์คูเตอร์
คือได้น้ำก็ลง
แพรวซันนั่งคนละหม่องเลยคนละทีบละแดนเลย อันคุณวงศธรเพิ่นก็น่าลา
<laughs>
เฮานี่บ่ปานใดดอกเฮาก็ธรรมดา
สั้นสั้นนี่คือจังสิเก่งแต่ก็บ่เก่งเนาะ
บ่แม่นเพิ่นบ่อยากนั่งไกลเฮา
นั่นล่ะ
เพิ่นก็น่าลาบัดนี้
กลายเป็นแบบว่าอีหยังวางสินะบอส
ก็เลยว่าเอาพี่ไก่มันซื้อบ่ได้ติอันนี้จากนี้ไปนี่บ่มันออกตั๋วมาให้แบบนี้เลยมันบอกว่าซื้อบ่ได้เลือกบ่ได้เพราะว่าอัน
อืม
นางบ่แม่นคนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ดูไบคือนางก็เบิ่งให้บ่ได้เพราะว่ามันออกมาแบบนี้ให้ให้เลย
อืม
เฮ็ดจังได๋น้อ ก็ท่านนี่ก็เออบ่เป็นหยังดอก รับแล้วก็แล้วดอกเออต่างคนต่างนั่งรับแล้วก็แล้วดอก บาดนี้นี่
สั้นงอแงไป
วงสะท้อนน่ะบ่ยอม สินั่งกับเฮา สินั่งกับแพรวพราวเท่านั้น แล้วจะจำยังไงฉันฉันก็บ่แม่นอัน ผู้พิเศษที่จะไปอันอันนี้ก็ยังว่ามันบ่ว่างก็ถามเขาบอกว่ามันว่างเท่านี้คือมันมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าการบุ๊กที่นั่งน่ะถ้าคุณบุ๊กมาก่อนหน้านั้นน่ะมันจะได้อยู่แต่แต่แบบว่า
อันนี้มันได้แล้ว
พีเอเราก็บ่ได้อันอัน อันคำนึงว่าไผอยากอันอิหยังก็คิดแต่ว่าเวลาเขาจองนั่น booking เดียวกันมันก็ให้นั่งข้างกันอยู่แล้วแม่นบ่พีเอเราก็คิดว่ามันก็น่าสินั่งข้างกันนั่นล่ะ บัดที่นี่มันบ่ให้นั่งข้าง วงศธรกับเทิงยางเทิงจม ทำไมอ่ะแล้วเราจะทำยังไงเราจะได้นั่งข้างกันไหม โอ้ยคนละศูนย์มาที่เนี่ยเขาก็เลยว่า แล้วจะซีเรียสทำไม ขึ้นเครื่องนั่งคนละที่มันก็จะเป็นอะไร
เอ็นดูเนาะ
ก็แค่หลับขึ้นเครื่องแล้วก็หลับแค่นั้น ไม่ ก็อยากนั่งด้วยกันไม่ได้เหรอ ก็เลยโอ้โอ้ไปหอดดูไปก็จะไปถามเอา ไปถามเขาเอา ถามยังไงล่ะคุยกับเขาไม่เป็น คอยกับคุยบ่เป็นเพื่อนสิเฮ็ดจังไดเลยว่าสิ
เออ
มาที่นี่ไปหอดดูไปโทรหาแม่ยายไก่บัดนี้
ยัน เดี๋ยว
ไปหาไปหอดดูไปโทรหาแม่ยายไก่ อัน ให้แม่ยายไก่คุยให้ บาดที่นี่เขาก็บอกว่ามันเต็มมันเต็มทุกเบาะ
อืม
มันไม่สามารถที่จะย้ายมานั่งข้างกันได้เพราะทุกคนบุ๊กมาแล้วคือมันเต็มหมดเลย บัดที่นี่เพื่อนก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงถึงเนาะ โอ้ยเนาะบาดที่นี่
ถ้าที่ตนเนาะ
เก่งซ้ำไดค่ะขึ้นเครื่อง ฝรั่งเพิ่นไปเพิ่นไปบอกภาษาใบกับฝรั่ง
ขอเปลี่ยน
ขอเปลี่ยนบอกว่าอันฉันมากับแฟนฉันสิแฟนฉันมานั่งหมองนี่
โอเคโอเคจะมาฝรั่ง
โทรหาแม่ยายไก่สิแม่ยายไก่คุยกับฝรั่งให้
เปลี่ยนแล้ว
ข้าวแม่
อีหีหมกเงย
อีห่า
แม่หยัง
อุ้ยอีดีแม่งเนาะ
กล้วยเอ้ยคนกูบ่ลงกันนี่มันก็สิบ่มีหยังมาเนาะ
มามาแม่มา
เหี้ยอี คอยลงกลุ่มเดี๋ยวมาบอกต่อ คอยลงกลุ่ม
แม่จะกินข้าวกินน้ำไหมเด้อ
มึงบ่ต้องมาถามกู
ใช้เงี้ยนน่ะนะ
บ่ต้องไปไปซื้อเอา
อ้าว เงินนี่เก็บไว้ได้บ่บู
บ่ได้ดอก
ขอบคุณค่ะแม่
อีดอกคันกูบ่ลงกลุ่มว่าเลี้ยงน้ำซ่ามึงก็บ่แล่นมาหากู บ้านนี้อัน
มันเรียนเราเปลี่ยนไป
ไปบอกจังได๋บุกกับฝรั่งอันโทรหาพี่ไก่บาดที่นี่อันอยู่เทิงเครื่องนั่น ไวไฟ มันก็อันอ่อนนะมันมันก็ได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่บัด บอกกับพี่ไก่ก็บ่รู้เรื่องเพราะว่ามันสัญญาณมันบ่อันนี้ก็ได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่ เพิ่นเพิ่นฝรั่งก็เลยบอกประมาณว่าเธอคือเป็นกระวนกระวายเธอคือบ่อันเธอเป็นจังไดประมาณนั้นซั่นนะเธอเป็นหยังฝรั่งมันถือผู้ใจดีเพราะฉะนั้นเราก็สิ
ความพยายามของนางก็เลยประสบผลสำเร็จ
ประมาณห้าสิบหก น่าจะหกห้าสิบหกน่าจะหกสิบกว่าแล้วล่ะเพราะฉะนั้นน่ะแต่ฝรั่งเขาก็ดูดีเนาะเขาก็เฒ่าแต่ว่าเขาบ่คือเฒ่า
จ้ะ
มานี่เพิ่นก็เลยประมาณว่าอันซับเปลี่ยนแบบว่าฉันมาฉันมาคู่กันเออฉันมาคู่กันนั่นคือเขานั่งอยู่พุ่น ฉันอยากให้เขามานั่งตรงนี้ เออ ทำให้บาดที่คือฝรั่งเนี่ยแล้วก็เข้าใจแล้วเอาโอเค
โอเคโอเค
คือโอเคเลยเพราะงั้นก็เก็บกระเป๋าหอบ กระเป๋าใส่เอิกไป เขาก็นั่งอยู่เขาคิดว่าอยู่ว่าโอ๊ยเดี๋ยวให้คนนั่งเบิดซะก่อนคนสิไปถามหาแอบมีแอบคนนึงเป็นคนไทย
จ้ะ
ก็เลยว่าคนมันยังวุ่นวายอยู่เดี๋ยวอัน เดี๋ยวสิลองไปถามให้สั้นอยู่ดอกอันสินะบัดที่นี่คนก็ยังสวนเจียนสวนเจียนอยู่มันกับผ้าพญาฝรั่งยางมาอุจูอุจูมา <laughs> เธอมาเธอมาเปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนได้แล้ว เออว้ายไม่ธรรมดาเด้อ แต่ถ้านางเรียนเรียนรู้นี่นางจะเก่งกว่าแพรวพราวมากเพราะว่านางกล้า นางเป็นคนกล้าพูดพูดไม่พูดไม่เก่งพูดไม่เป็นแต่นางมีความพยายามแล้วกล้าคุยกับกับฝรั่ง คุยแบบมั่วๆคุยไปโหลดคุยไปตัวจีบพ่อแดน
จะมีภาษาเมืองนะ
อืม พี่นางก็ใจดีแค่กูก็ thank you thank you กันอยู่ห่างเลย
เขาก็เข้าใจเรามั้งว่าผมอยากนั่งใกล้แฟน
เออ
เออ
แต่พ่อเขาไปนางขางเพื่อนแล้ว
ยิ้มดิไป
เห็นไหม
แม่เบิกเงินซื้อแช่งดื่มหน่อยจ้า
มันเอาไปแล้ว
ไอ
อีฮอต
เอา
ทุบมาคุยกันตีทุบปอบ
อันนั้นมัน อันนั้นแม่บอกให้ซื้อละเบียร์
กะเบียร์
ซื้อเหล้าไง
กูไปเห็นละพันหา สองลังมันมาหอดพันหามึงก็ไปเอาแบงค์ไปซื้อเหล่าน้ำ
สองลังพันหาพอดี
พันหาเนี่ยพอดี
ลังละเจ็ดร้อยห้าสิบ
ไปยังมาเนี่ย
เจ็ดสิบ
เอาบอจ้าเอาเงินมาขึ้นตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาหนักมากอยู่ละ เอาว่างเวียนไปเบิดแล้ว
คือจะมาเรียนงานเป็นทีมนี่แหละ
เอาเงินให้บอสตาเออ
อ่ะ
บ่มีเอาเอาให้มันทำไม
ซุ่มนี่อีหยังซุ่มนี่คือเรียนงานกันเป็นทีมแท้เอา
เอาเอาเงินขึ้นให้บอสตา
พี่น้องเบิ่งเด้อปอเปีย
ต่อหน้าต่อตา
คือคือหัก ปอดไม่
สวัสดีค่ะบอสอันเอาเงินมาขึ้นนะจ้าค่ะเป็นว่าจำร่ำไหม
นั่น
บอไม่เหลือไปมือนึงอันนี้ก็เจอเลยเหลืออีกมือนึงไงก็พอดีครบสองหมื่น
อีหยังมาเนี่ย
ก็พอดีเขาเอามาขึ้นบอสผมเชื่อบอสได้ใส่
อีหยังมาเนี่ย
เป็นซื้อเบิกเบียร์โอ้เบิกซื้อเบิกซื้อเคียง
จะนวดที่ละสูนวดคือกูเนี่ยเออ
แล้วบอกคนละอย่าง
เอาได้ไปละพันหา
ไปเบียร์แล้ว
มันอย่าหาร้อยนี่
ขึ้นขึ้นไหนพันหนึ่งดิ
อ๋อแล้วให้ไหนบัตร
กะ
จะได้เบิกไหม
ไหม
เบิกไปนี่หาร้อยนึง
เป็นบินเดียว
เอามาแยกกัน
โอ้แม่นี่หอย
อันนึงเหล้า
เบียร์
อันนึงเหล้าอันนึงเบียร์คนละส่วนกัน
จะเบิ่งลูกน้องเจ้าที่สาม
สัวค่ะ
ทิศเนี่ย
สัวค่ะบอก มึงจะว่า
แกงมิส
นึงเหล้าอันนึงเบียร์เนาะ
เฮ็ดงานกันเป็นทีม
แม่น
ลูกน้องไม่ตมิด
แม่ไปน้องมันงามขึ้น
เออ
เออนะ
แม่พร้อมลงเหรอ
มึงเห็นกูแล้วมึงก็บ่ทวงกูจังสี่บางหันนี่ก่อนกูสิไล่สดเนี่ยก่อนกูสิไล่
หนูลืม
อีสัตว์
หนูฟ้าวหิวเข่า สั่น
เบียร์มาลั่งเท่าไหร่
เบียร์ลังละเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะแม่
แล้วยังไงบัด
แล้วก็เหล้าเหล้ากับโซดาเหล้า สองหนึ่งกลมก็ได้สองกลมก็ดีค่ะแม่
กลมละเท่าไหร่
หนูไม่รู้หนูโอ้ หกร้อยค่ะแม่
ตัวซ้ำ
นี่นี่
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
นี่
เอาอะไรมาเลย
บอสรับให้แล้วหนึ่ง
กูนวดเลยกูยังไม่ได้เด็ด
อันนั้นห้าร้อยบอขึ้นมาพันหนึ่งแล้วบอห้าร้อยบอ
แม่นจ้ะมันก็ต้องเป็นสามพันหา
บอ อันนี้ให้สองพันเป็นสองพันห้า
ค่ะ
กินให้มันหอนมืออื่น
ครับอืมบ่มันสิหอด นี่เขา
คือไว้เนี่ย
นี่กับเจ้าหน้ากับเบิร์ดล่ะเจ้าหน้าก็ได้ว่าเบิกไม่ล่ะ
กินว่ามือ มือนี้ก็กินเครื่องนึงซะก่อน
โอ้ค่ะ
เออเข้าใจปะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
อ่าโอเค
มื่นเบิกไม่อีกได้อยู่บ่
เออ
ขอบคุณ
ก็บอกว่าให้กินให้มันหอดมืออื่น
กันยังไง
ขอบคุณค่ะทำงานเป็นทีมนะ
มันเองงานกันเป็นยี่ปีปะ
อย่างบอลบอลหนูบริตั้งแต่เขาบอกหนูเขาบอกหนู
บัวผู้จัดการนุชซี่นี่ละผู้จัดการนุชซี่ตัวการเลยบอส
สัวอีหลีตัวนี้ เดี๋ยวสู้สิเดชเข้าห้องประชุมนี่สู้สิหนาวกูจะบอกไว้ก่อน
ไปก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวหนาว
สู้สิเจอปันประชุม ข่อย
ฟาดคนเมืองอะไรน่ะ
ใช่ สามพันกว่าจัดไปหนูแพ้พะนะเออ
จะหล่นแล้ว
จัดไปพี่น้อง แบตสิเบิดแล้ว โอ้ยน่ารักมากจ้าสั่งมาสามสี่คนพี่น้องดูมาปนเอาเงินข่อยบังดู อืม
เราก็นั่นพี่น้องบ่แม่นย่องดอกเว้าเรื่องหัวหน้านี่ บ่เว้าดอกเดี๋ยวสิว่าย่อง
ย่ำย่ำเลี้ยงก็เลี้ยงไปไป
ใจดีแล้วมัน
เออ
เอาเขาลองคำนวณบางที่ละปีนึงเลี้ยงตีหน่อยเบิดจักแสน
โอ้ย ลองมึงสมครับ
รอบละหมื่นกว่
เอาหาได้บ่มี
มีมีบ่หมองอื่น
า
จ้า
หมองอื่นมีบ่หายากอีดอกครับว่า ว่าชาติกระไปบ่
โอเคเดี๋ยวสร้างเอง พี่น้องเขาสิลงไหลก่อนเด้อเขาสิซ้อมลิเกกันเด้อ เขาซ้อมบลิเกกันเขาสิบ่อันนี้
เขาก็มันได้กินอยู่ติ
มันสิบ่ได้
เดี๋ยวค่อยไล่ใหม่
เดี๋ยวค่อยไล่มาให้สั้นมาก่อน ให้คุณซันมาก่อนนะคะทุกคน
ต้องทำเสืออัดปะ
ใช่ใช่ถือป่นไปแล้วเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันยังไง
ใหญ่ไปเลยเนี่ยไอ้
มีแต่คนหัวขวน
เอา
ไปคุณติไปหาพี่ยุ้ย
ไปใส่กันวิ่งเหนือเนี่ยมาฝากกันดิ
โอ้
อุ้ยไปล่ะ ฮ่าสวย
เรื่องกันผสมดินเงินกันแล้ว
โอเคนะ
ว่าพี่น้องบอดล้อขาวไหลข่อยนวดแดงเบิด
บัวขาวซ้ำๆ
อู้สั้นกับโพดโพบักโพบักแตง
อยู่ผู้เดียวใครกับบ่ดำเด้
แมนอยู่ได้ละกะมับ
เออ ทรงล่า นภากำมับ โอเคนะทุกคนนะ บีบรถนี่บ่เจ็บ
นู่นเราย่านเจ็บ พี่แล้วถ้าเขานวดสะ
เนี่ยเขาสิไล่ไล่ไล่
แม่นถ้าเขาสะ
เขาสิไล่ดุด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 
มันสินอนนะสิ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปซื้ออันนั้นมาไว้
จังสิ นวด
เดี๋ยวสิไปซื้ออัน แนวนอนสาหัวมาไว้
แม่นเดี๋ยวหนูสิมาสาให้
เออ
หนูมักสาให้อยู่
เออ อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะคะทุกค
ซื้อเตียงมาไว้สานะวันเนาะบ่ต้องเขาละสาเองดีได้เอง
น แม่น
เพราะป่านว่าได้อยู่น้ำกันกับเราจ้าเดี๋ยวพี่น้องอยู่คนละหมอง
เอาเอาขอบคุณขอบคุณ
บ้านหนู
อย่าฝ่าลงกันนะกำลังมวนมาสั่น เอ้ย ไปมุจอไปชาร์จแบตไปก่อนมันขอสิไลให้เบิ่งดอก ช่วงซ้อมช่วงอะไรด้วย
จะพูดกับ มาอะไรอีก
นั่นนั่น
ไม่มีอะไรพ่อโอ๊ตยืมรถ
ตี
โอ้ซุ่มนี่ยากมากกูหลอกคนขี้ลูก
หน่อยครับ รถพ่อน้อยสุดแล้วที่เหลือเป็นรถ สนองแล้วคนคนขิ้งลูก
โอ
ว้าว ขอ้บคุณค่ะ คุณเด้อพี่น้องพ่อปูข่อยปัวบุกทุเรียนมาให้กินพอเด้อคุณที่ล่ะ นี่ ตอนซ้อมค่ะทุกคนเข้ากลุ่มเด้อเดี๋ยวสิไลฟ์สดตอนซ้อมให้เบิ่งเด้อจ้า เข้ากลุ่มนะคะทุกคน เข้ากลุ่มรีบเข้ากลุ่มเลยนะคะ ไปรอได้เลย เลิศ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  เลิศบ่ล่ะ พ่อปูปอกบักทุเรียนมาสู่กิน
เนี่ยแต่ลูกแต่เต้าบ่ได้กินเนาะพ่อแม่นี่ก็ได้
โอเค
ไม่อยากยังมีแต่เพื่อนจะเข้าแล้ว
โอเค โอเค
กินเรื่อง
โอ้เอ็มเจ้ามากินหมอนี่
โอ้ไอโอดเราไอโอดเราแพ้
โอเคพอแล้วก็ได้
วัดละหนึ่งพัน
thank you
มันบ่ครบเลยพัน นุดยืมนุดเอายืมนุดยืมพันหนึ่งเลยเอามาคืนพันหนึ่ง
ฮะ อ๋อ
เพราะนั้นเราก็บ่นับเด้ดูสิ
แล้วก็นับ
มันนับว่าหยังดอกเดี๋ยวถ้าไปสิโกงคุณเถอะ
อันใหญ่สิว่าหรือ
บอส ซื่อสัตย์ที่สุดจ้ะ
ใหญ่ยังว่าอยู่อันผู้ใดมาอยู่น้ำบอดเพี้ยวนี่ขี่ลักขี่โกงอยู่บ่ได้เด้อจ้ะเออเราบ่เราบ่เมียนของเรา
อยู่บ่ได้ดอกถือสาบจ้ะ มันสิถือสาบ มันสิออกโดยมันสิมีแนวอัน โดยอัตโนมัติ จับสงสัยน้องซันจับขวบอยู่ซันโอเคนะคะเจอกันค่ะ บ่เรื่องน้องซันเดี๋ยวมีเรื่องเราอีกพี่น้องเดี๋ยวจังคุยกัน